อดีตนักเตะทีมชาติ
ธีรเทพวิโนทัยเมื่อวานนี้ก็ชื่นมื่น
ชื่นมื่น
ใช่
นะอืม
สุดๆ
ก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับลีซอธีรเทพวิโนทัยก็ได้จูงมือน้องเฟี๊ยตแฟนสาวเนี่ยนะครับเข้าพิธีวิวาห์แล้วก็เป็นฝั่งเป็นฝาไปที่เรียบร้อย คือภายในงานเนี่ยนะฮะก็มีบุคคลสำคัญในวงการกีฬานะครับวงการฟุตบอลแล้วก็ในวงการอื่นๆเนี่ยนะครับมาร่วมแสดงความยินดีมากมายนะครับลีซอธีรเทพวิโนทัยนะครับอดีตดาวเตะทีมชาติไทยจูงมือแฟนสาวอย่างน้องเฟียสอภิสรารัตน์จิระเดชพงศ์ที่คบหาดูใจกันมาสิบกว่าปีนะครับเข้าสู่ประตูวิวาห์ก่อนหน้านี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประกอบพิธีสมรสพระราชทานไปแล้วนะครับพิธีแต่งงานของลีซอจัดขึ้นที่ห้องโซน
อืม
บาซิลิก้าโพธาลัยเลเชอร์พาร์คนะครับเมื่อวานนี้ในช่วงค่ำๆนะครับก็มีคนในวงการลูกหนังไทยด้วยนะครับไปร่วมงานอย่างคับคั่ง ซึ่งก็มีคุณนวลพรล่ำซำหรือว่ามาดามแป้งนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยรวมไปถึงตูนบอดี้สแลมนะครับอธิวราคงมาลัยร็อกเกอร์ชื่อดังไปร่วมแสดงความยินดีด้วยเนี่ยมาดามแป้งแต่งตัวสวยเลยนะฮะเมื่อวานนี้นะครับ
อืม อืม
ก็ลีซอให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วประกาศเลิกเล่นฟุตบอลไปก่อนหน้านี้นะฮะที่จริงก็ไม่ได้คิดว่าจะเลิกเล่นฟุตบอลแล้วมาแต่งงานนะครับ
นี่นี่คือตูนบอดี้สแลมอ่ะ
โอ้อันนี้
<laughs> นี่ป๋องกพลทองพับ
อันนี้รุ่นรุ่นพี่คริสเตียนนะฮะ
เอออาตองอุ้ยดาราก็ไป
เออ
แต่เขาบอกว่าตูนตูนมีวันนี้ก็เพราะพี่ป๋องเหมือนกันนะเขา
คนในวงการกีฬาไปกันเยอะ
พี่ป๋องนี่เขาเขาโดนแซวว่าขาเคลมอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
เออ
เออโอ้
ดานโยนะ
อ่ะดันโยมาด้วย
ดันโยดันโยเออ
ดานโยเนี่ยก็เป็นเพื่อนซีกับลีซอเหมือนกันนะ
ซีกัน
ใช่อันนี้ไงพี่
ฮะอันนี้พี่ตูนก็หล่อ
อ่า
ตูน
เลยนะฮะ
มีเจนนี่เทียนโพสุวรรณก็ไป
มีใช่ไหมเออ
อ่าลงอยู่เออ
เออนะ
โอ้พี่แบน
อันนี้พี่แบนตะวันศรีปาน
พี่แวนพี่แวน
รีซอร์ว่าไงต่อนะประกาศเลิกเล่นไปก่อนหน้านี้เออ
เออก็ไม่ได้คิดว่าจะมาแต่งงานเลยนะแต่ด้วยเวลาที่ประจวบเหมาะพอดีนะครับแล้วก็คบกันเข้าสู่ปีที่สิบแล้วนะครับก็เลยเออ
อืม
ขอตั้งแต่ต้นปีว่าจะขอแต่งงานนะครับแล้วก็ได้มีเวลาจะได้มีเวลาในการดูแลครอบครัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับในเรื่องของกีฬาก็จะทำเหมือนเดิมคงไม่ทิ้งวงการกีฬาไปไหนนะครับเพราะว่าก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้วและจะยังคงอยู่กับวงการกีฬาไปเรื่อยนะครับก็อาจจะทำคอนเทนต์กีฬาด้านออนไลน์ไปด้วยนะลีซอเขาเคยพูดนะว่าเออสักวันหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะมาเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
อืม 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 อ่
ใช่
แห่งประเทศไทย
า
เออ
แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่
แต่เขา
นะฮะ
อืม
เขาบอกว่านะตอนเนี้ยผลงานที่จะทำต่อไปไม่ใช่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะแต่ผลงานของเขาคือเขาจะทำลูก
อืม อ๋อนี่คือผล
เขาตั้งใจ
เออ
งานอืม
เลยแล้วแล้วตัวพี่ลีซอร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะได้ลูกสาวเพราะบอกว่าเขาอยู่กับแบบวงการฟุตบอลเนี่ยมันก็มีแต่ผู้ชายไป
เอาเหรอ อ๋อ
อืม
แบบสอนฟุตบอลก็มีแต่เด็กผู้ชายหรือไปงานอะไรก็มีแต่ผู้ชายเพราะมันคือฟุตบอลนะนะเขาบอกเขาอยากได้ลูกสาวแต่ว่าเฟียสเนี่ยอยากได้ลูกชายเพราะบอกว่า
อ๋อ อืม อืมอืม อืม
เออ
จะปั้นลูกชายให้เป็นนักฟุตบอลเหมือนพ่อ
เอาเหรอ
เออ
อ๋อ
เออเดี๋ยวทำแฝดเลย ดีไหม
ก็ไม่ต้องก็ได้ก็พี่น้องก็ได้ไงใ
<laughs>
อ๋
ช่ไหมพี่
อืม
อ
พี่ชายน้องสาวพี่สาวน้องชาย
เออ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 
นะโอ้ยอดยินดีด้วยนะรีซอร์
ครับก็ ยินดีกับลีซอด้วยนะครับแล้วครอบครัวแล้วก็พี่เทพพี่เทพชัยวิโนทัยด้วยคุณพ่อ
ใช่ก็บอก
ค่ะ
ของลีซอเองนะ
เมื่อวานงานสนุกมากบอกเมื่อวานงานสนุกสนุก
แล้วแล้วเขาแซวด้วยว่าแบบยิ่งใหญ่อลังการรถติดสิบกิโล
อืม
เหรอใช่ไหม
เออเพราะแขกเยอะไงแขกเรือ
เออชอบชุดของพี่โย่งนะ
ค่ะ
ครับ
ใส่เสื้อยืด Portland Timbers เลย ง่ายๆเลยแกชิลมากพี่
ง่ายๆนะกันกันเอง
ความความเป็น
โย่งนี่แก
กันเอง
พี่โย่งไง
เนี่ย
ชิลแกชิลนะ
เออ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 
สนุกนะครับ
ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา